ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังขยายเป็นวงกว้างครับลิงในวนอุทยานโกสัมพีจังหวัดมหาสารคามประสบปัญหาขาดแคลนอาหารตามแหล่งธรรมชาติครับเช่นเดียวกับปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังบริเวณเขื่อนลำปาวทยอยตายอย่างต่อเนื่องครับ เกษตรกรเลี้ยงปลาในกระชังบ้านโคกกลางเหนือตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังประสบปัญหาปลาทยอยตายอย่างต่อเนื่อง หลังน้ำในเขื่อนลำปาวเหลือเพียงร้อยละสิบเจ็ดความจุอ่างชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและน้ำเกิดภาวะขาดออกซิเจนทำให้เกษตรกรต้องชะลอการเลี้ยงปลาชั่วคราว ส่วนลิงแสมจำนวนหลายร้อยตัวนะครับที่อาศัยอยู่ในวนอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะตามแหล่งธรรมชาติต้องออกมาหากินตามริมถนนถึงแม้ว่าอำเภอจะเพิ่มค่าอาหารให้ลิงเป็นวันละสี่ร้อยบาทแต่ยังไม่เพียงพอ เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬต่างหันไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยอย่างเช่นข้าวโพดมะเขือเทศและมันแก้วแทนปลูกข้าวนาปรังครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดแคลนน้ำหลังประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงในรอบ ยี่สิบ ปีทำให้นาข้าวได้รับความเสียหายแล้วหลายแสนไร่ ส่วนที่จังหวัดเลยครับสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้มีฝนตกลงมาในช่วงเช้าทำให้ประชาชนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากสาเหตุจากความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่บริเวณประเทศจีนตอนกลางได้ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยครับ